หนุ่ม กรรชัยเผยถึงแฟนโหนกระแสพร้อมใจกินอาหารหมา ลั่นเขาดีกันแล้วครับ เป็นเรื่องราวที่เป็นที่สนใจในโลกออนไลน์ขณะนี้เมื่อรายการโหนกระแสได้นำเสนอประเด็นสามีช้ำรักแต่งงานได้สามวันถูกภรรยาขอเลิก ฝ่ายหญิงโต้อีกมุมโดยนายวิวเล่าว่าตนทำงานเป็นช่างรายได้ไม่เยอะมาก ได้รู้จักกับแฟนสาวที่ชื่อมิ้นโดยทำความรู้จักกันจนตกลงคบหาเป็นแฟนกัน หลังคบหากันมิ้นมาบอกว่าเขามีหนี้สินนอกระบบ ขอให้ตนช่วยแต่ตนทำงานได้เงินน้อยไม่รู้จะไปหาเงินมาจากไหนมาช่วยเขา เขาก็เลยแนะนำให้ไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัตรเครดิต ได้เงินมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ตนก็ให้เขาไปหมดเลย จนต่อมาคบกันได้ประมาณหกเดือนมิ้นมาบอกว่าตั้งท้องจึงพากันไปตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาล แต่ตอนที่เขาถือกระปุกปัสสาวะเข้าห้องน้ำไปตนไม่ได้ตามไปด้วย เขาเอาปัสสาวะมาให้หมอตรวจหมอแจ้งว่าท้องจริงๆตนดีใจมาก ไปตกลงกับครอบครัวของฝ่ายหญิงหาฤกษ์ยามจนได้วันที่แน่นอน ตัดสินใจแต่งงานกันวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หลังแต่งงานกันต้องอยู่กันคนละบ้านเพราะตนต้องอยู่ไร่ดูแลวัว ส่วนมิ้นบอกว่าต้องอยู่บ้านเขาเพื่อดูแลพ่อเขาที่ป่วย จะได้เจอกันก็คือตนไปหาเขาที่บ้าน แต่แต่งงานกันมาสามวันไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเป็นวันเกิดของมิ้น เขาบอกว่าอยากได้ของขวัญเป็นแหวน แต่ตนไม่มีปัญญาซื้อให้ จึงไปซื้อลูกโป่ง Happy Birthday มาเป่าให้เขาเป็นสิบสิบลูกเตรียมไว้เซอร์ไพรส์เท่าที่ตัวเองจะมีกำลังทำได้ แต่ปรากฏว่าเป่าจนเสร็จเขาไม่ได้กลับมาดู เย็นวันเกิดของมิ้นได้ไปกินข้าวด้วยกันกับญาติเขาแต่พอแยกกัน ตนโทรหาเขาก็ไม่รับติดต่อไม่ได้จนไม่ไหวจึงไปหาเขาที่บ้าน พอไปเจอมิ้นเขากลับขอเลิกลาให้เหตุผลว่าหมดรักแล้ว ส่วนลูกในท้องก็ไม่ได้มีแล้ว เพราะแท้งไปแล้วสิ่งที่ตนอยากจะถามมิ้นก็คือสรุปว่าท้องจริงหรือเปล่าหรือที่ผ่านมาหลอกลวงตนมาตลอด ล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหนุ่มกรรชัยโดยระบุว่าผัวร้องไห้เป็นลมส่วนเมียดูแลเขาดีกันแล้วครับสำหรับแฟนๆรายการโหนกระแสเมื่อสักครู่พร้อมใจกันแดกอาหารหมานะครับ นำทีมโดยครูใหญ่